ມີຈັກພັນຄົນ ຫຼື ມີຈັກແສນຄົນໄປເຮັດວຽກຢູ່ຄອມມູນິດຫວຽດນາມ ໄດ້ເງິນຈາກຫວຽດນາມສົ່ງເຂົ້າລາຍ ເຂົ້າມາໃນປະເທດລາວ ເໝືອນກັບເທນ້ຳເທທ່າເຂົ້າມາ ໄດ້ເງິນຫຼາຍຈາກປະເທດຄອມມູນິດ ມີຢູ່ບໍ່? ຂໍຖາມແດ່ດູ. ບໍ່ ບໍ່ມີ.
ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ທັກທາຍ FC ພີ່ນ້ອງສອງຝັ່ງໂຂງທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ ຢູ່ກັບຜົມເທບໂຢຄັບພີ່ນ້ອງ ນະ ປະເທດແຄນາດາຄັບ ເວລາ 8 ໂມງເຊົ້າ. ທັກທາຍພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ລວມທັງ FC ພີ່ນ້ອງໄທລາວທີ່ຕິດຕາມຢູ່ທົ່ວໂລກ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງຢູໂຣບ ແລ້ວກະທາງອາເມລິການະຄັບ. ພີ່ນ້ອງຄັບ ກ່ອນອື່ນຢ່າລືມຝາກກົດແຊ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ແລ້ວກະຄອມເມັນເຂົ້າມາຫຼາຍໆເດີຄັບພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆ. ຂໍຄົນລະໜຶ່ງແຊຄັບພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຄັບພີ່ນ້ອງ ຊິມາເວົ້າເຖິງພວກລະບອບຄອມມິວນິດນະຄັບ ໃນ ສປປ ລາວ ຫຼືວ່າພວກລັດຖະບານຄອມມິວນິດລາວ. ເຂົາບອກວ່າລະບອບເສລີປະຊາທິປະໄຕນີ້ເປັນລະບອບທີ່ບໍ່ດີ ລະບອບທີ່ລ້າຫຼັງ. ລະບອບສັກດິນາ ລະບອບກະສັດກໍຄືກັນ ລະບອບທີ່ລ້າຫຼັງນະຄັບ. ແຕ່ວ່າຕັ້ງແຕ່ຜົມເກີດມານະຄັບ ໃນ ສປປ ລາວ ແລ້ວກະເຊື່ອວ່າພີ່ນ້ອງຄົນລາວຈຳນວນຫຼາຍນະຄັບ ທີ່ຢູ່ໃນປະເທດລາວເນາະ ທີ່ວ່າບໍ່ມີສິດມີສຽງທີ່ຈະສະແດງຄວາມຄິດເຫັນ ບໍ່ມີປາກມີສຽງນະຄັບ ກະຊິຮູ້ກັນ ນະ ປັດຈຸບັນນີ້ນະຮະ. ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນຄົນລາວເຮົານີ້ ຫຼືຄົນທົ່ວໂລກກໍຊ່າງ ເວົ້າສະເພາະໃນຄົນລາວກ່ອນເນາະ ຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນຄົນລາວໄປເຮັດງານຢູ່ຫວຽດນາມ ແລ້ວສົ່ງເງິນກັບປະເທດ ແລ້ວບໍ່ເຄີຍເຫັນຄົນລາວຢາກໄປທຳງານທີ່ຫວຽດນາມ ຫຼືປະເທດຈີນ ຫຼືຣັດເຊຍ ແລ້ວສົ່ງເງິນກັບປະເທດ ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອນະຄັບ ໃນ ສປປ ລາວ. ຈຳນວນສ່ວນມາກກໍມີແຕ່ມາທຳງານໃນປະເທດໄທ ໃນປະເທດເສລີ ມີພະມະຫາກະສັດ ແລ້ວສົ່ງເງິນກັບປະເທດ ຫຼືໄປທຳງານແຖວຢູໂຣບ ອາເມລິກາ ຫຼືອອສເຕຣເລຍ ແລ້ວສົ່ງເງິນກັບປະເທດ. ມີໃຜແດ່ນະຄັບ ໄປທຳງານຢູ່ຣັດເຊຍແລ້ວສົ່ງເງິນກັບປະເທດ? ບໍ່ມີນະຄັບ. ແຕ່ວ່າບອກວ່າລະບອບເສລີປະຊາທິປະໄຕມັນບໍ່ຈະເລີນ ມັນບໍ່ພັດທະນາ ມັນລ້າຫຼັງນະຄັບ. ອັນນີ້ນີ້ຄືສິ່ງທີ່ພວກຄອມມິວນິດປູກຝັງໃຫ້ກັບຄົນລາວໃນປະເທດລາວນະຄັບ. ເຂົາເອີ້ນວ່າຂີ້ຕົວະ ຫຼອກລວງ ສ້າງຄວາມເຊື່ອຖືໃຫ້ກັບຕົວເອງ ເພື່ອໃຫ້ປະຊາຊົນຄົນໃນປະເທດລາວນີ້ເຄົາລົບບູຊາລະບອບການນຳຂອງຕົວເອງ ກໍຄືລະບອບມາກເລນິນນະຄັບ. ບັນພະບຸລຸດໃຫຍ່ກໍຄືມາຈາກຣັດເຊຍ ທີ່ໃນ ສປປ ລາວ ທຸກວັນນີ້ບູຊາຍົກຍ້ອງ ນະ ປັດຈຸບັນນີ້ນະຄັບ. ແຕ່ສະພາບຄວາມເປັນຈິງກໍຄື ไม่มีจะแดก ผมพูดตรงๆ นะครับ ไม่มีจะแดก อดอยากปากแห้ง ประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ทุกวันนี้มีไม่มากครับ น้อยมากๆ ล้วนแต่จะล้มสลาย นะครับ มีประเทศใหญ่ๆ มหาอำนาจอย่างเช่นจีนนะครับ ประเทศจีนก็คือเป็นประเทศที่ปกครองในระบอบสังคมนิยมนะครับ แบบพรรคคอมมิวนิสต์จีน แต่ประเทศจีนเขาพัฒนาเจริญเพราะเขามีผู้นำที่ฉลาด หัวการค้านะครับ คนจีนพื้นฐานเขาก็เป็นคนค้าขายพ่อค้าชาวขายอยู่แล้ว ไม่ใช่นักรบที่ไหน ไม่ได้เก่งมาจากไหนนะครับ จีน ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน จีนก็เคยโดนญี่ปุ่นรุกรานด้วยซ้ำนะครับ เพิ่งจะมาก่อตั้งเป็นประเทศ หรือว่าผ่านพ้นสงครามมาไม่กี่ปีนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการรบนะฮะ ไม่ใช่เหมือนอเมริกานะ อเมริกาได้อยู่กับสงครามมาตั้งหลายนับร้อยๆ ปีนะครับ อเมริกา เรื่องสงครามนี่เป็นเรื่องปกติของอเมริกานะครับ เขาเปรียบเสมือนเขาเป็นมหาอำนาจของโลก เขาเปรียบเสมือนเขาเป็นตำรวจโลกนะครับ เพราะฉะนั้นผู้นำเผด็จการ ผู้นำคอมมิวนิสต์นะครับ เวลาเจอพวกอเมริกานะครับ ชาติตะวันตกนะครับ มันก็กลัวไงนะครับ กลัวเขาจะมาเด็ดหัว เพราะตัวเองเป็นคอมมิวนิสต์ ตัวเองเป็นเผด็จการนะ มันก็สวนทางกับพวกระบอบเสรีประชาธิปไตยเขาแถวยุโรปอเมริกานะครับ แล้วก็มาตั้งคำถามนะครับ แล้วก็มาสร้าง เขาเรียกว่าสร้างความเกลียดชังให้กับพวกอเมริกาว่าเขาเป็นอาณานิคมล่าเมืองขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ทุกวันนี้อเมริกาไม่ได้ล่าเมืองขึ้นแล้วนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนเลยนะ ทุกวันนี้อเมริกาหยุดแล้วนะครับ และเป็นประเทศไหนรับช่วงต่อครับ จีนไงนะครับ จีนมาแบบโอ้โหล่าอาณานิคมสมัยใหม่เอานะครับ แบบธุรกิจแล้วตอนนี้นะครับ เอาสัมปทานนั่นนี่ให้นะครับ เอาเงินกู้เงินดอกให้นะครับ หลายประเทศนะครับ อย่าว่าแต่ในเอเชียเลยครับ แถวแอฟริกาก็ยังเป็นหนี้จีนเลยนะครับ ใครเป็นหนี้สหรัฐอเมริกาบ้างนะครับ ณ ปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ นอกจากขายอาวุธสงคราม คุณก็เต็มใจที่จะซื้อเอาอาวุธมาป้องกันประเทศคุณเองนะครับ อเมริกาปล่อยเงินดอกเหมือนจีนไหม อเมริกาไปสัมปทานตรงนู้นตรงนี้น้อยมากๆ ถ้ามีก็น้อยจริงๆ จีนเนี่ยครับในเอเชียเนี่ยชี้หัวเลยครับ มีหลายประเทศมากๆ ที่เป็นหนี้จีนตอนเนี้ยนะครับ เขาเป็นประเทศที่หัวการค้า เขาเป็นประเทศที่พื้นฐานคนจีนเขาเป็นคนค้าขายอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจีนไปจับมือกับใครนะครับ ผูกความสัมพันธ์กับใครนั่นคือธุรกิจแล้วนะครับ ธุรกิจมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว ยังไงไม่ขาดทุนก็ได้กำไร ก็มีแค่สองอย่างนะครับ ถ้าเราจับมือกับประเทศจีนนะครับ ทีนี้คนใน สปป. ลาวเนี่ยนะครับ หลังจากที่พวกคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยปลูกฝังให้คนลาวเนี่ยเกลียดระบอบเสรี เกลียดระบอบกษัตริย์ เกลียดระบอบประชาธิปไตย ทุกวันนี้ครับ ผมอยากให้หยุดเถอะ คนลาวนะ คนไหนนะ เฉพาะคนไหนที่เกลียดสหรัฐอเมริกา เกลียดระบอบเสรีเนี่ย หยุดไปทำงานประเทศเขาเถอะนะครับ หันหน้าไปนู่น ไปทำงานรัสเซีย จีน เวียดนาม ผมอยากเห็นคนลาวไปทำงาน ณ ประเทศนั้น ประเทศที่เป็นพันธมิตรกับ สปป. ลาวไงนะฮะ ส่งเงินกลับประเทศ ไปสิครับ เวียดนามทำงานค่าแรงเท่าไหร่นะครับ มันยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ ไปทำงานที่จีนคุยกันรู้เรื่องเหรอ เวียดนามคุยกันรู้เรื่องเหรอครับ รัสเซียอย่างเงี้ย ส่วนมากแทบจะไม่มีคนไปทำงานที่ประเทศเหล่านี้เลย เฉพาะใน สปป. ลาวนะ ส่วนมากใฝ่ฝันไปประเทศสิงคโปร์ ออสเตรเลีย ไทยนะครับ จังซี้นะ มีแต่ส่ำนี้ แล้วทำไมเราไม่ยอมรับว่าประเทศกลุ่มที่เราเกลียดเขา เขาเจริญ เขาพัฒนานะครับ ทำไมเราไม่ยอมรับ ทำไมเราไปเชื่อการนำของผู้นำ การนำของพรรครัฐจังซั่นดีหม่องนั่นดีหม่องนี่นะครับ อันไหนที่มันไม่ดีอะ เราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ดีนะครับ เราก็เลิกศรัทธานะครับ เลิกให้ความเคารพสิ่งที่มันไม่ดีนะครับ ถ้าเรายังเคารพมันก็เหมือนเราโดนของอะ นึกออกไหมนะครับ เหมือนเราเป็นสาวกของพระผู้เป็นเจ้า เชื่อในสิ่งที่มันไม่ใช่ เราก็ไปเชื่อมันนะครับ อันนี้นี่คือไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว ทุกวันนี้คนลาวจำนวนมากขึ้นนะครับ ที่ตาสว่างนะครับ แล้วก็ไม่เชื่อระบอบคอมมิวนิสต์ ผมไปดูนะครับ FC ที่เข้ามาติดตามนี่ผมแจ้ง FC เลยนะ ว่าหลายคลิปนี่ผมแทบจะไม่รู้เลยนะว่าคนเอาคลิปผมเนี่ยไปลง TikTok ปกติคำว่า TikTok ผมรู้ไหม ผมรู้ แต่ผมไม่ชอบเล่น TikTok ไงนะครับ ผมไม่เล่น TikTok เลย ผมคิดว่ามันเป็นแอปของพวกคอมมิวนิสต์ ของพวกจีนไง ผมก็เลยไม่เล่น ผมจะใช้ตั้งแต่เฉพาะของอเมริกา ของที่ประเทศเสรีเท่านั้นเองนะครับ ผมก็กลัวข้อมูลต่างๆ มันหลุดนะครับ อันนี้คือจริงๆ แล้วไม่เล่น TikTok เลยนะ เวลาไปเปิด เมื่อวานนี้เปิด TikTok นะครับ FC ส่งมาให้เยอะมากนะครับ ข้อมูลว่าเทพโย คนเอาคลิปเทพโยดูดเอาคลิปไปลง TikTok นะครับ เราก็รับข้อมูลนี้มานานมากๆ นะครับ แต่ไม่เคยดาวน์โหลดเลยนะ เมื่อวานนี้ลองดาวน์โหลดเข้าไปนะฮะ โอ้โห เยอะมากเลย เอาคลิปผมไปลงนะ เชื่อไหม ผมไม่รู้เลยนะครับ ไม่รู้ แต่บอกเลยนะครับว่าไม่เคยด่ารัฐบาลลาวนะ แต่ FC ที่ไปคอมเมนต์ตามที่ผมดูคอมเมนต์ก็เยอะมากนะครับ ส่วนมากก็คือคนที่ สปป. ลาวก็ไม่ค่อยชอบรัฐบาลลาวอยู่แล้วนะครับ ที่เข้ามาเล่น TikTok แล้วคอมเมนต์ว่าสิ่งที่ผมนำวิจารณ์ไปอะนะครับ วิจารณ์ไปคือถูกต้องหมดเลยนะครับ มีแต่พวกคอมมิวนิสต์ลาวนะคือที่เกลียดเรา พยายามที่จะบล็อกผมทุกอย่างทุกช่องทางนะครับ ทุกวันนี้เหมือนกัน พวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ รัฐบาลลาวพยายามที่จะปิดช่องวิถีคนสองฝั่งโขงนะครับ ก็พยายามต่อไปนะครับ พยายามปิดให้ได้นะครับ เพราะว่าวิถีคนสองฝั่งโขงหรือว่ายูทูบนะครับ แอคเคาท์ต่างๆ นี่คือตั้งในต่างประเทศนะครับ ไม่ได้ตั้งในประเทศลาวนะฮะ ไม่ได้ตั้งในประเทศคอมมิวนิสต์นะครับ ตั้งในโซนอเมริกา ยุโรปนะครับ ไม่ได้ตั้งในลาว ไม่ปิดไม่ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขงครับ เดินหน้าต่อไปนะครับ ไม่มีท้อครับ สู้ต่อไปนะครับ มีข้อมูลอะไรส่งเข้ามาครับทุกคน นำเสนอให้อยู่แล้วครับ สบายๆ สไตล์เทพอยู่นะครับ สวัสดีครับ ສະບາຍດີ.
ມີຈັກພັນຄົນ ຫຼື ມີຈັກແສນຄົນໄປເຮັດວຽກຢູ່ຄອມມູນິດຫວຽດນາມ ໄດ້ເງິນຈາກຫວຽດນາມສົ່ງເຂົ້າລາຍ ເຂົ້າມາໃນປະເທດລາວ ເໝືອນກັບເທນ້ຳເທທ່າເຂົ້າມາ ໄດ້ເງິນຫຼາຍຈາກປະເທດຄອມມູນິດ ມີຢູ່ບໍ່? ຂໍຖາມແດ່ດູ. ບໍ່ ບໍ່ມີ. ແລະບາດນີ້ຫັ້ນ ປະເທດຄອມມູນິດນີ້ນະ ໄປເຮັດການຢູ່ຄອມມູນິດນະ ແລ້ວຫາເງິນເຂົ້າມາລາວ ບໍ່ມີ ຈາກຄອມມູນິດຫວຽດນາມ. ມານີ້ຄົນລາວໄປເຮັດການຢູ່ຈີນ ບາດນີ້ ຄອມມູນິດຈີນ ແລ້ວສົ່ງເງິນເຂົ້າມາລາວນີ້ຈົນວ່າຮັ່ງຈົນມີ ມີຈັກພັນຄອບຄົວ ມີຈັກໝື່ນຄອບ ຫຼື ມີຈັກແສນຄອບຄົວ? ບໍ່ມີ. ບໍ່ມີແລ້ວທ່ານໄປເຊື່ອເຮັດອີ່ສັງ? ຄົນເຮົານີ້ນະ ກ່ອນເຮົາຊິເຊື່ອໄດ້ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນຕ້ອງຢູ່ໃນຄວາມຈິງຄວາມດີ ບໍ່ແມ່ນໄປຢູ່ທີ່ປາຍລີ້ນເລື່ອງການຂີ້ຕົວະ. ແລະທ່ານໄປໃສ ໄປເບິ່ງມື້ຄົນລາວເຮົາໄປທຳມາຫາກິນປັດຈຸບັນນີ້ ໄປໃສ? ຂ້າມໄປໄທ. ໄທ ຂະໜາດໄທເຂົາເຈົ້າມີເສລີປະຊາທິປະໄຕເຄິ່ງດຽວເດ້ only 50% ເພາະເຂົາເຈົ້າກໍຍັງເປັນ monarchy ເປັນລາຊາ ເຂົາເຈົ້າມີລາຊາ ເປັນ monarchy ແຕ່ປະຊາທິປະໄຕເຂົາເຈົ້າມີເຄິ່ງດຽວ 50%. ມານີ້ຄົນລາວເຮົາໄປເຮັດການຢູ່ໃສແລ້ວ? ບາດນີ້ຄັນໄປມາເລເຊຍ ມາເລເຊຍກໍດີຂຶ້ນມາ ໄປປະເທດອັນນັ້ນ ສິງກະໂປ ໂອ້ ແຮ່ງໄດ້ຫຼາຍ.
ເອົາຈີນ ເອົາຫວຽດນາມເຂົ້າມາຍາດແຍ່ງຜືນແຜ່ນດິນລາວ. ແມ່ນຜູ້ໃດຂາຍຜືນແຜ່ນດິນລາວໃຫ້ຕ່າງຊາດ? ແມ່ນຜູ້ໃດຂາຍປ່າໄມ້ ຂາຍຊັບສິນສົມບັດຂອງຊາດ ຂາຍແມ່ນ້ຳ ຂາຍບໍ່ເງິນບໍ່ຄຳ ຂາຍທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງທີ່ຊາດລາວມີ? ແມ່ນໃຜເປັນຜູ້ເຮັດ? ມັນຕ້ອງໄດ້ຖາມຕົວເອງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເຮົາຄົນລາວ ເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ມີຈິດສຳນຶກວ່າແມ່ນໃຜເປັນຜູ້ກະທຳ. ເຂົາກະທຳແລ້ວລະ ເຮົາມີຜົນປະໂຫຍດຫຍັງໄດ້ຈາກສິ່ງນັ້ນໆ? ເພາະມັນເປັນຂອງທຸກໆຄົນໃນຜືນແຜ່ນດິນລາວ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຢ່າໃຫ້ມັນຕົວະ ແລະ ຢ່າໃຫ້ມັນຫຼອກລວງ. ເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ເອົາຄວາມຈິງ, ຄວາມຈິງນັ້ນແຫຼະສິ່ງທີ່ຈະແກ້ໄຂບັນຫາຂອງຊາດໄດ້.
ຈະຢູ່ແບບຂີ້ຕົວະຫຼອກລວງ ຍ້ອງຍໍຊົມເຊີຍ ຈັກຜິດຈັກຖືກ ບໍ່ຮູ້ຜິດບໍ່ຮູ້ຖືກ ບໍ່ຮູ້ອັນໃດແມ່ນ ຫຼື ອັນໃດບໍ່ແມ່ນ ຜິດຖືກຊົ່ວດີບໍ່ຮູ້ ເພາະຜະເດັດການຄອມມິວນິດຂີ້ຂ້າແກວ ມັນບ່ຽງເບນຄວາມເປັນຈິງ ມັນວ່າດີ ອັນນັ້ນລະຄືຄວາມຊົ່ວ.